ดิฉันเคยได้ยินมาว่าเอ่อพวกคุณเรียกพวกดิฉันว่าสลาฟเหรือเจ้าคะ
ฮะ What?
สลาฟนี่นี่ที่นี่เขาเล่นสลาฟกันด้วยเหรอไม่ได้ตีมาหลายวันแล้วนะเนี่ยนี่แล้ววงนี้เนี่ยต้องแลกไพ่ให้กับคนที่เป็นคิงกี่ใบสองหรือใบเดียวคะฉันชอบเล่นสลาฟมาก
ไม่ใช่แม่ช้อยไม่ช้อย สลาฟนี่ไม่ใช่ไพ่
เอาเหรอ
สลาฟนี่คือทาสทาสสลาฟ
โอ้ท่านเจ้าคุณขอรับอย่าหาว่าผมอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะครับครับท่านเจ้าคุณครับคือคำว่าทาสเนี่ย
อะไรอีกล่ะฮะ
S L A V E เนี่ยนะครับเขาออกเสียงว่า slave slave
อ๋อ sleep
slave
งั้น I slept on you music
ท่านเจ้าคุณครับ
พอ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 
ท่านเจ้าคุณเลี้ยงสิงโตไว้ด้วยนะครับ
โอ้ยแม่ช้อยใจเย็นๆนี่
อุ้ย
อะไรครับเป็นอะไรครับ
เป็นอะไรหรือแม่พลิง
ฮะ
อะไรอะไรดิฉันเป็นประจำเดือนเจ้าค่ะ
นี่
เจ้าค่ะ
เธอต้องพูดว่าอีฉันเนี่ยมีเมนนะต่อหน้าคุณฝรั่งเนี่ย
ดิฉันมีเมนใช่ไหมเจ้าคะอ๋ออ๋อ
อืม
I have men เจ้าค่ะ
ว้าว
ฮะ
ฮะ
You cheat on me
แกเร็วมากกินบนเรือนขี่รถบนเจ้าคุณ
ไอ้มิก ลงไป
หนักกว่าเดิมอีก
ถ้าไปบอกว่า I have men เนี่ยนะครับในภาษาอังกฤษแปลว่าอีฉันมีผู้ชายหลายคนท่านเจ้าคุณถึงได้โกรธเลยครับไม่ได้นะครับไปพูดอย่างนั้นไม่ได้นะครับต้องบอกว่า I have my period นั่นเองครับอ๋อ
I have my period.
อืมเนี่ยชอยก็ ไม่มีเมนมาหลายเดือนแล้วนะคะ
ฮะ
ประจำเดือนเหรอคะ
ผู้ชาย เพราะคุณพี่ไม่มาหาชอยบ้างเลยอ่ะ
อีฉันก็เหมือนกันเจ้าค่ะ ท่านไม่มาหาอีฉันเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมไปหาคุณก็ได้นะครับ
ดิฉันก็เหมือนกันเจ้าค่ะเมนไม่มาหลายเดือนแล้วค่ะ
ฮะเธอก็ไม่มีผู้ชายหลายคนไปหาเธอเลยเหรอ
เปล่าประจำเดือนไม่มาสามเดือนแล้ว
ฮะประจำจะไม่มาสามเดือน
มันก็หมายความว่าเอ็งท้องนะเซ่
เฮ้ย who is this old lady ผู้หญิงแก่นี่คือใครล่ะครับ
นี่หรือเพิ่งมาป่าเนี่ยไปรับจ็อบที่ไหนมาครับคุณแม่
อุบลอุดร
คนดูทักเลยนะครับว่าเมื่อไหร่อาตุ้ยจะมานะ
อุบัติเหตุนิดหน่อย
อ๋อ
ฉันเป็นแม่ของท่านเจ้าคุณ I am his mom
Oh, you're his mom.
และฉันก็เป็นหมอตำแย
Oh.
นี่ I am midwife
อ๋อ midwife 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 ก็คือหมอตำแยอ๋อคุณแม่เป็นหมอตำแยด้วยนะครับ
เอาตำแย
นี่อีเอ็น เอ็งท้องกับใคร Who are you pregnant with ฮะ
บ่าวก็ไม่รู้เหมือนกันเจ้าค่ะ
ถูกใจเหลือเกิน ถามว่าท้องกับใครไม่รู้ Whip her
Whip
โวย her
Whip
โวยมัน
พวกค่ะช่วยบ่าวด้วย
อยู่ตรงนั้นล่ะมีผัวอยู่ทั้งคนผัวเป็นมนุษย์เนี่ยยังไม่พอใจเหรอ ลูกข้าเนี่ยเหรอ บังอาจ
ตีไปเลยคุณแม่
อย่า เลือดเย็น
เยี่ยมเลยแม่
นี่ นี่นี่
โอ้ท่านแม่ ผมขอเถอะขอรับ
ท่านเจ้าคุณไม่ต้องมาออกรับแทนมันเลยมันชั่ว
ผมขอตีเองเถอะขอรับ
แม่ก็นึกว่าจะมาช่วยมันเลือดแม่มันแรงอยากจะหอมแก้มเลยนะเนี่ย เคี่ยนมันลูกเคี่ยนมัน
อีเย็น Tell me why did you cheat on me ฮะ ทำไมแกถึงทรยศฉัน
บ่าวไม่ได้ทรยศก็วันนั้นไม่ใช่เหรอคะที่ท่านเจ้าคุณน่ะขึ้นมาหาไอ้บ่าว
อะไร ฉันขึ้นไปหาแกตอนไหนฉันไม่เคยขึ้นไปหาแกถ้าไม่ใช่ฉันขึ้น แล้วจะเป็นใคร
แล้วมันเป็นใครที่เป็นพ่อของเด็ก
บ้านนี้มีผู้ชายอยู่สามคน
ท่านเจ้าคุณขอรับกระผมเพิ่งนั่งเรือมาเมื่อกี้นี่เองนะครับคนนะครับไม่ใช่ปลากัดถึงจะมองหน้ากันแล้วก็ท้องกันนะครับ
ตัวนี้ล่ะ
แล้วใคร
ผมเองครับ
ฮะ
ฮะ
ลูกผู้ชายตัวจริง กล้าทำก็ต้องกล้ารับนะครับ
เฮ้ย
เมื่อคืนนั้นน่ะ ผมหมายปองที่จะเข้าหาแม่พลิง แต่ว่า นี่ว่าแล้วเชียวคืนนั้นน่ะ
ทำไม
เสียงดังแอบ แอบ แอบ
เป็นแกเองเหรอมิตร แก แกทำอย่างนี้ได้ยังไงไอ้มิตร Why did you cheat on me แก แกทรยศหักหลังฉันได้อย่างไร I told you I am a midwife
เดี๋ยวก่อนครับ midwife แปลว่าหมอตำแยนะครับคุณแม่
หมอตำแยด้วยแล้วก็เมียไอ้มิตรด้วย
Midwife อ๋อต้องใส่ apostrophe s midwife
เอ อ Why did you cheat on me
โอ้ตายมิด
อืม ไอ้มิด
คุณหลวงคุณเจ้าท่านเจ้าคุณท่านเจ้าคุณโกรธที่มันมาเออลักลอบข่มขืนแม่เลยลูก
ไม่ใช่
เอ้าแล้วเพราะอะไรอ่ะ
Why did you cheat on me?
แม่แล้วก็เราสนุกมาก
ตกลง นะ เป็นหมอตำแยทั้งบ้านเลยนะคะ
มิดไว้
ท่านเจ้าคุณก็เป็น midwife ด้วยหรือว่าเป็น mid husband
เสร็จไปหมดโรย
ทำทั้งบ้านเลย
นะครับ
ครับ
นะคะ
ซึ่งละครหักมุมเนี่ยนะครับ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า there's a twist in the story ครับ หนังมันจะ twist มันจะบิดไปเรื่อยๆ
อ๋อ บิดไป
อ๋อ
ใช่ครับผม
แล้วเป็นไงบ้างคะน้องโอคะมาเล่นละครใน Chris Delivery
อืม
ก็ดีใจครับดีใจที่ได้มาครับก็สนุกดีครับได้เจออาตุ๋ยตัวจริงสวยมากครับ
โอ้ยยังไม่เคยเจอกันเหรอครับ
ไม่เคยไม่เคยเจอหรอคะ อาก็เจอน้องโอตัวจริง
อ่าอ๋อที่
อุบัติเหตุนะคะ
อ๋อ
เจอกันบ่อยอยู่
อ๋อเจอ
เจอกัน
ที่ไหน
กันบ่อย
บ่อยครับ
นางเลิ้งเหรอนางเลิ้ง
น้องเขาชอบไปดูแข่งม้า
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับวันนี้ขอขอบคุณคุณโอรชิตมากครับที่มาร่วมพูดกับเราครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แล้ววันนี้นะครับทางรายการเราก็มีพัดลมฮาตาริ The Expert in Wind นะครับมามอบให้คุณโอหนึ่งเครื่องเลยนะครับวันนี้เป็นสี Apple Green เลยทีเดียวนะครับเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และต้องขอขอบคุณน้องๆในห้องส่งด้วยนะคะจากวิทยาลัยเทคนิคดอนเมืองค่ะ
Yeah ครับและสำหรับคืนนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่นมผง เอส ยี่สิบหก Progress Gold กุลิโกโปเตโต้สปิกกี้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่า มาม่าอร่อย อาหารแมววิสกัส และกระซอยบิ๊กห้าร้อย โฟมล้างมือคิริอิคิริเปปทีนสารอาหารสมอง Toyota New Vios ที่นอน Slumberland Smooth E Cream แล้วก็ Dutch Mill Delight ครับและคืนนี้เราทั้งสี่คนลากันไปก่อนนะครับกลับมาพบกับรายการ Chris Delivery ใหม่ในคืนวันศุกร์หน้าครับสำหรับคืนนี้ Good night สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Wanna learn some English? Just watch me. Chris Delivery.